หารใหม่เพิ่งได้รับหน้าที่เฝ้าประตูด้วยนะครับเป็นวันแรกซะด้วยเคร่งครัดมากเพราะนายสั่งมาใครแต่งตัวไม่เรียบร้อยห้ามเข้า
เข้าได้ นี่ เข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่มีรองเท้าเข้าไม่ได้
หุยจะรีบไปส่งข้าวให้เขาเนี่ย
เข้าไม่ได้นายสั่งไว้
อะไรก็เข้าอยู่ทุกวันปกติเข้าได้ทำไมวันนี้เข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่เรียบร้อย ต่อไปนี้ไม่ให้เข้าแล้วไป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 กลับไป
เออไม่ใส่รองเท้าวันไหนเข้าได้ไม่รู้ครับแต่วันนี้แกเฝ้าแกไม่ให้เข้าละกันเออ
เฮ้ย จะไปไหน
เนี่ยรองเท้าเนี่ยเนี่ย
รองเท้าแตะไม่เรียบร้อยไปไปไป
ดุจังทหารเนี่ย
นั่นรองเท้าแตะก็ไม่สุภาพครับห้ามเข้า
พูดไม่รู้เรื่องไว้พวกนี้ กลับไป
นั่นไม่ใส่รองเท้ามาอีกแล้วไปห้ามเข้า
บอกให้กลับไปไง
แน่
ยังอีกยังอีก
ไล่ไม่ไปอีก
กลับไป
อุ้ยใครตบ
ครับผม
ไม่ให้เข้าได้ไงอ่ะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเข้าไม่ได้ครับ
กูให้มาเอง
ไม่ได้ก็เมื่อวานนายสั่งไว้ถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยห้ามเข้า
เออนายสั่งเองนะครับนายครับเปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้เหรอครับนายแหม
กฎระเบียบนะครับต้องปฏิบัติตามจะมาทำเป็นไม้หลักปักขี้เลน
โอ้โห
เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมาได้ยังไง
ยาว นั่น
กูไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยกูนิมนต์มา
ฮะ นิมนต์
เออ
ฮะ พระ นิมนต์ครับหลวงพ่อ
อุ้ยวายคุณพระมาจริงๆด้วยครับไม่ให้เข้าได้ไงครับคุณพระครับพระสงฆ์เลยแหละโอ้โหพ่อทหารจอมเคร่ง